ฝานอันนี้เลยนะคะ มะม่วงที่แห้งแล้วนะคะที่เตรียมจะทอด เราจะใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เราจะค่อยๆเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูธนภรจาก Easy Doing Channel วันนี้นะคะ ครูธนภรจะมาทำมะม่วงกรอบเค็ม ตามมาดูเลยค่ะ มะม่วงที่ใช้มะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้มัน อันดับแรกนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำปูนใสสำหรับที่จะแช่เกลือ สองช้อนโต๊ะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาฝานเป็นชิ้นนะคะ โดยใช้ที่ฝานอันนี้เลยนะคะ ให้ทำชิ้นหนาหน่อยนึงนะคะ มะม่วงลูกเล็กเป็นน้ำดอกไม้มันนะคะเขาจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ จะมันๆ รสชาติจะเหมือนเหมือนเขียวเสวยค่ะ เราจะแช่น้ำปูนทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้มะม่วงมีความแข็งนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอามะม่วงล้างเพื่อเอาล้างเอาน้ำปูนใสออกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากเลยค่ะมะม่วงเขียวใหญ่แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้มันนะคะ ตอนนี้เราตากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ตากไปทั้งหมดนะคะ แปดชั่วโมงเลยนะคะ แห้งดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันค่ะมะม่วงที่แห้งแล้วที่เตรียมจะทอดค่ะจะเอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเหลืองเร็วนะคะ เขาก็จะพองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องกลับเร็วมากเลยค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะไหม้เลยค่ะ ถามว่ากรอบไหมก็กรอบนะคะ แต่เวลาทอดเสร็จแล้วต้องเอาไปกระจายไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะเกรียมไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาไปทับๆกันแล้วยังร้อนอยู่นะคะ ทอดเสร็จนะคะ เราต้องเอากระจายไว้แบบนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ เขาจะ เอ่อ ร้อน ถ้าเกิดเอาไปทับๆๆกันนะคะ เขาจะร้อน แล้วก็จะ จะเกรียมไปอีกนะคะ จะเกรียมไปอีก เราก็จะมา เชื่อมน้ำตาลกันเลยค่ะ เราจะมาเคี่ยวน้ำตาลกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมัน น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันที่เหลือจากทอดเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัด พริกไทยกับรากผักชีนะคะ ให้หอมๆนะคะ อันนี้คือรากผักชีค่ะ อันนี้คือ พริกไทย พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วเราเอามาบดเองนะคะ จะหอมกว่านะคะ จะหอมกว่าพริกไทยป่นธรรมดา นะคะ นะคะ เดี๋ยว ขอเติมน้ำมันอีกนิดนึงนะคะ อีก ประมาณหนึ่งช้อน นะคะ เสร็จแล้วก็ จะใส่น้ำตาลเลยค่ะ ทีนี้น้ำตาลของครูธนภรน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ยังเป็นก้อนอยู่ แต่ครูธนภรจะต้องใส่น้ำไปหน่อยนึงนะคะ จะใส่น้ำเพื่อให้เขา ละลายได้ ง่ายไปอีกหน่อยนึงนะคะ เราเติมน้ำไปหน่อยนึงก่อนนะคะ จะเติมน้ำ น้ำ เติม เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ ระหว่างที่จะรอให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ เราก็จะหรี่ไฟหน่อยค่ะ ตอนนี้น้ำตาลได้แล้ว แต่ว่าเขายังละลายไม่หมดไงคะ เลยต้องเติมน้ำ ตอนนี้นะคะเราจะใส่ เราจะใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เราจะค่อยๆ เอ่อ คลุกนะคะ ค่อยๆคลุก มะม่วงก็กรอบดีมากเลยค่ะ เราค่อยๆคลุกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ดับไฟนะคะ ลักษณะของกรอบเค็มนะคะ ก็น้ำตาลเขาก็จะเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราไม่ได้ใส่แบะแซนะคะ มะม่วงกรอบดีมากเลยค่ะ ที่เราแช่น้ำปูนนะคะ ครูธนภรลืมใส่น้ำปลา นะคะ ลืมใส่น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลุกอีกรอบนึง น้ำปลาก็จะให้ความหอม ถ้าเกิดไม่ชอบกลิ่นน้ำปลานะคะ ก็อาจจะใส่แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่เกลือครึ่งหนึ่งน้ำปลาครึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูธนภรไม่ใส่เกลือ เพราะว่า มะม่วงเราก็มีความเค็มแล้วนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำปูนใสแล้วก็แช่เกลือลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือทั่วแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ มะม่วงกรอบเค็มของครูธนภรก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้วค่ะนะคะ เราอาจจะแพ็คใส่ถุงใส่กล่อง อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมา ชิมกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ล้างมือมาแล้วค่ะ กรอบนะคะ หอมพริกไทย หอมพริกไทยแล้วก็ ผักชี รากผักชีนะคะ อืม อร่อยค่ะ จะมีความเปรี้ยวใน เอ่อ ความเปรี้ยวนิดๆของมะม่วงนะคะ จะมีความเปรี้ยว มีความหวาน มีความเค็มนะคะ หอมน้ำปลาน้อยๆนะคะ แล้วก็ อ่า ที่หอมเยอะก็คือ รากผักชี แล้วก็ แล้วก็พริกไทยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เราก็จะเอา เอ่อ ใบผักชีมาโรยหน่อยนะคะ มาตกแต่ง หรือจะใส่ตอนที่ผัดไปด้วยกันก็ได้นะคะ จะใส่ไปตอนที่เราคลุกน้ำตาลนะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เชิญคุณยายมา <laughs> มาชิมค่ะ คุณยายข้างบ้าน ลองชิมดู
โอ้ อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
<laughs> บอกท่านผู้ชม
<laughs> อร่อย
อร่อยนะมีมันกรอบอยู่เนาะเพราะว่าหนูแช่น้ำปูนใส
อืม
อืม
อร่อยมากๆเลย
ลองทำทานนะคะ คุณยายยืนยัน
<laughs> อร่อย อร่อย
<laughs> อืมคุณยายยืนยันนะคะ
อืม อร่อยมากเลย
หอมพริกไทย
อืม
โอเคค่ะลากันไปคลิปนี้กับครูธนภรค่ะ มะม่วงกรอบเค็ม คุณยายบอก บ๊ายบายค่ะดิ
บ๊ายบายค่ะ อร่อยนะคะ
See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.